ครับ
อา
สามธรรมนี่มีธรรมะนะครับธรรมะก็มี
ครับ
พระนะครับที่เราเออสักเป็นที่สักการะบูชานะครับ
ครับผม
มีธรรมะแล้วก็ธรรมชาติครับธรรมชาติก็เป็นป่าไม้ภูเขาแล้วก็มีธรรมชาติแบบหินล้อมรอบนะครับที่ที่เราได้ได้คงไว้นะครับเป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ วัฒนธรรมครับวัฒนธรรมก็คือของชาวผู้ไทยเราจะได้เห็น
อ๋อ สามธรรม
ชุดผู้ไทยนี่จะใส่เสื้อ เย็บมืออย่างนี้นะครับเป็นชุดแบบนี้คือเป็นเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเรานะครับอันนี้ก็ แหล่งท่องเที่ยวนะครับแบบสามธรรมนะครับอันนี้ก็คือเป็นการชูของชุมชนบ้านเป้าของเราครับครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่ได้พ่อเมืองหนองสูงเราได้ มาร่วมกิจกรรมนะครับสรงพระภูผาแดงนะครับที่เราเคยทำมาทุกปีนะครับในวัน พืชมงคลนะครับอันนี้ก็เป็นการขอฟ้าขอฝนนะครับอีกทางหนึ่งเนาะครับของชาวไร่ชาวนาของเรานะครับคือเป็นกิจกรรม
ครับผม
เป็นประเพณีวัฒนธรรมของภูไทยบ้านเป้าของเราครับอันนี้ก็จะสืบทอดไปเรื่อยๆครับอันนี้คือเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะครับก็อยากจะให้ทางพี่น้องนะครับได้ได้เห็นเนาะ
ครับ
นะครับก็อยากจะให้มาดูนะครับ ชุมชนของผู้ไทยบ้านเป้าของเราเนาะนะครับบ้านเป้าหนองสูงนะครับแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะครับแบบธรรมชาตินะครับเนาะนะครับและมีวัฒนธรรมและก็มีประเพณีวัฒนธรรมของผู้ไทยนะครับอันนี้ก็เป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมมาทุกปีนะครับอันนี้ก็
ครับผม ครับ อาโอเค
ขอขอบคุณครับพี่น้องที่ได้ได้ชมเนาะนะครับครับขอบคุณครับผม
ครับ